สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Alan Wake American Nightmare นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่สถานที่หอดูดาวนั่นเองเพื่อที่จะไปหาราเชล และรอบนี้เป็นการวนลูปรอบที่ สาม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า ถ้าการวนลูปรอบที่ สาม แล้วเนี่ย จะได้รับสัญญาณที่แบบเต็มรูปแบบสักทีหรือเปล่า เพราะเข้าใจว่าสัญญาณที่ตัวของราเชลได้อ่านได้เนี่ย น่าจะเป็นสัญญาณที่แบบเหมือนช่วยหาหนทางในการหยุดลูปนรกของ Mister Scratch อันนี้เองแต่ถ้ามันไม่ครบเนี่ย ก็คือวนลูปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอย่าได้เสียเวลาเราไปเลยละกัน
Hello, I was expecting you.
อ่าสวัสดี
I've already taken care of the imaging array, but you should still look into securing the primary coolant
นี่คือฉัน เองฉันคิดว่า ฉัน จัดการ พวกแบบกล้องอะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น อ่ะคุณอาจจะไป
With some luck, you may be able to light the area before these things even show up.
ป้องกันตัว ระบบจ่ายตัว control นี้นิดนึงนะก่อนที่พวกมันจะมาแน่ราเชลเตรียมการเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราแค่ไปกันแบบระบบการจ่ายแบบตัวเนี่ยเอ่อตัวควบคุมการไหลเย็นของอ่ะตัวน้ำไหลเย็นอะของอ่าท่อเพื่อที่ว่าแบบเหมือนถ้าท่อนี้มันโอเคปุ๊บอะเวลาที่แบบเปิดหอสังเกตการณ์อะมันจะได้ไม่ร้อนมากเกินไปเนาะเพราะฉะนั้นเอาละคุณพร้อมหรือยังเอ่อเดี๋ยวนะ ถ้าทางมันจะไม่ให้เราเปิดประตูออกมาได้ง่ายๆนี้เหรอ ใช่ไหมเอ้ยจบ ใช่ไหมยังไงหุยอุ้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 ยโอ้ว้าวยังไงไม่แน่เอ้ยจบอ่ายังไงครับออกมาเร็ว come on ยังไงเอ้ยโอเค เรียบร้อยเจออย่างนี้หน่อยเป็นง่ายฮะยังไงล่ะเราก็เปิดสับสวิตช์ชึบเรียบร้อยปิ้งปอง
Very good. I believe we're ready to look into the sky.
ทำได้ดีมาก ฉันเชื่อเลยว่าตอนนี้พวกเราพร้อมที่จะมองท้องฟ้าแล้วเอาละเดี๋ยวผมกำลังจะไปนะครับด็อกเตอร์แต่ตอนนี้มันปิดทางผมอยู่เนี่ยแล้วผมจะต้องไปยังไงผมไม่แน่ใจอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนนะมันจะทำลายท่อแล้วกันเหรอเฮ้ยถ้ามันทำลายท่อมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตอนนี้โอเคท่อแข็งแรงมากแต่ความเป็นจริงคือถ้ามันพังสักขนาดนี้เนี่ยอันตรายอยู่นะดังนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมของให้เรียบร้อยตรงนี้โอเคถ้าของคุณพร้อมแล้วเราก็จะออกไปข้างนอกกันสักนิดนึงไม่สักนิดนึงอ่ะมันต้องไปเลยแหละจากนั้นแวบเนี่ยเดี๋ยวบางครั้งหญ้าก็ไม่เหลี่ยมบางครั้งหญ้าก็เหลี่ยมอันนี้ไงเหลี่ยมใส่แล้วหนึ่งแหมเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าแถวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่าอุ๊ยอุ๊ยยานั่นไงเจอแล้วแล้วก็เอาปาระเบิดกันสักหน่อยยังไงครับยังไง เจ็บไหมเจ็บแหละอุ๊ยอืม ไม่ไม่ได้รับประทานฉันหรอกนะนี่แน่เออจบ ยังไงดี นี่เอ้ยเอ้ย ยัง ยังไงครับเอ้ยเรียบร้อย เจอแมกนัมไปแบบนี้ก็จอดได้นะต่อให้เจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามที่แต่อันนี้ เดี๋ยวเช็คก่อน มันยังมีเสียงเพลงอยู่ ถ้ามันมีเสียงเพลงอยู่แสดงว่ามันต้องมี monster อะปืน flare พลุระเบิดทั้งหลายมาให้ครบ จากนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านเอกสารตรงนี้กันสักนิดนึงว่าเอกสารฉบับนี้จะพูดถึงอะไรกันบ้างมีทั้งหมดสี่สิบแผ่นแล้วก็นี่มันมีไอ้นี่อันที่สองความจริงอันใหม่เดี๋ยวเราอ่านนี้ก่อนละกันนะ
This
กระดาษแผ่นนี้ก็พูดถึงว่ากระบวนการในการสร้างสรรค์เนี่ยต้องบอกว่ามันทำให้ฉันรู้สึกดีอกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเขียนที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็ต้องใช้ พละกำลังในการเขียนดีนิดนึงแน่นอนว่าการเสียชีวิตและผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลกระทบแบบล้มแบบเป็นโดมิโนแบบไม่สิ้นสุดสักทีแต่พื้นฐานสำคัญที่มันจะต้องเปลี่ยนเลยก็คือสิ่งที่คาดการไม่ได้เราไม่รู้ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะกลายเป็นอะไรความเป็นจริงนั้นมันซับซ้อนกว่าที่จะควบคุมให้มันได้ทั้งหมดแต่คำถามง่ายๆนั้นมันจะกลายเป็นคำถามที่แบบไร้ซึ่งความหมายทันทีเลยตกลงใครสร้างใครแล้วความจริงที่แท้จริงคืออะไรแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงหรือเปล่า คุณได้เรียนรู้แล้วว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในการไหลเวียนของช่วงกาลเวลานี้ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นบ้าแทนนั่นเองโอเคอันนี้ก็เป็นฉบับที่หนึ่งส่วนฉบับที่สองนั้นเรามาอ่านตรงนี้
The film noir poster reminded me of Alex Casey.
กันนิดนึง ตัวโปสเตอร์ที่แบบเป็นแบบในแนวหนังสยองขวัญเนี่ยมันทำให้ฉันเนี่ยนึกถึงเกี่ยวกับอเล็กเคซี่นั่นเองซึ่งเป็นนักสืบที่เอ่อเท่มากๆแล้วก็เขาเองเนี่ยก็มักจะถือปืนแล้วก็ทำใบหน้าที่แบบดุดันอย่างนั้นตลอดเวลาตอนที่ไปห้องด้านหลังเนี่ยแน่นอนว่าแสงสว่างทุกอย่างเนี่ยมันปิดหมดเลยยกเว้นตัวสปอตไลท์หรือโคมไฟตรงนั้นซึ่งมันยังส่องสว่างอยู่และฉายไปยังตรงถังดับเพลิงสีแดงบนกำแพงนั่นเองก็คือเป็นอันที่มันได้เพิ่มขึ้นมาทุกคน อู้หน้าจอสั่นแรงมากโอ้ my god มันจะเล่นอะไรกับเราหรือเปล่าเราแค่จะมาแวะสำรวจทางเฉยๆโอ้ my อ๋อมันปิดทางมาให้เราไปโอเค คือแค่จะไปสำรวจเฉยมันจะมีแบบพวกอาวุธอะไรที่แบบเราต้องไปเก็บหรือเปล่าเพราะตอนเนี้ยมันได้มาสี่สิบกว่าหน้าแล้วไงอ่าอันนี้เราขึ้นไปก่อนละกัน เนี่ยไฟดับใส่อีก อืม มันเล่นเราแล้วอุ้ยยาซ่อนอยู่ใต้โพรงไม้กันหรอ ยังไงคิดว่า ฉันไม่เห็นหรอกนี่เอ้ยจบ จบกันไหม ถ้าไม่จบฉันก็จะยิงแกอย่างนี้เรื่อยๆนั่นแหละ เอาละเดี๋ยวเราวิ่งอ้อมซ้ายอ้อมขวากันนิดนึงแล้วก็ตรงนั้นก็มีอาวุธอยู่อ่าดูสิอันนี้สี่สิบแผ่นพอดี combat shotgun โอ้ยอ๋อ my god ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเสียงเพลงไม่ดับนี่เน่ไปสองตัวรวดเลยเอาละเรามาดูกันว่าถ้าเป็นอาวุธนี้แล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มันต้องแรงแน่นอน มาครับ พร้อมหรือยังทุกคน พร้อมแล้ว เราจะไปทำการ save checkpoint กันสักนิดนึงแน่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  แล้วก็อา checkpoint กันหน่อย มันไม่ให้เราเข้าไปด้วย โอ้ my god นี่แน่เออจบ แล้วก็อ่ะ save หน่อยหยิบปืนอ่าพลุนิดนึงอุ้ยอ่าหลบทันอยู่หรอกนะยังไงครับ ยังไง เออ นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอู้หลบทัน ยังไง นี่อุ้ยเรียบร้อย เละไหม เละเถอะนะ อืมเอาละดูเหมือนว่าเจ้ารถตัวนี้นะ จะไม่ฉันไปอย่างง่ายๆยังไงล่ะ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่หนึ่งเรียบร้อยครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะเช็คกันอีกนิดนึงว่าแบบมันจะมีเอกสารให้เราอ่านเพิ่มเติมไหมนะ เอาล่ะตอนนี้ในทุกอย่างก็ที่ไปเช็คเนี่ยก็หมดเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูนิดนึง เข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคครับเราไม่เปิดโทรทัศน์เหมือนเดิมนะ กลัวลิขสิทธิ์แต่ว่ามันเป็นเนื้อหาเสริมที่แนะนำนะถ้าเปิดได้ก็ดูนิดนึง มันจะแบบมันจะพูดถึงแบบ Mister Cash มาปั่นหัวหลอกเราอะไรประมาณนี้ โอเค ทีนี้ อ่า checkpoint แล้วระวัง เราจะต้องปกป้อง telescope ไปได้ไม่งั้นพวกเราแกะสัญญาณไม่สำเร็จได้เลยมีปัญหามาเรามาลุยกันยังไงล่ะมากันสามตัวเลยเหรอโอ้โหมันก็เยอะมากเจอจุดพลุไปหน่อยเป็นไงแสบตากันไหมล่ะยังไงนี่แน่ด้านหลังอืมไงหลังหักไปแล้วหนึ่งยังไงครับนี่แน่เอ้ยไปแล้วสามตัวนี้ล่ะนี่แสบตาใช่ไหมอ้าวความมืดปกคลุมกันเหรอได้มีปัญหายิงเข้าไปอย่างไงคิดว่ากลัวเหรอได้นี่ไปอีกนัดหนึ่งเป็นไงล่ะเจ็บไหมอ่ะด้านบนมีอีกเหรออุ้ยนั่นมันพี่น้องแอนเดอร์สันใช่หรือเปล่าอ่าถ้าใช่ดันชอยขอยิงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคชาร์จก่อนแล้วก็ยิงอย่างนานจบไปแล้วหนึ่งชุดมีอีกไหม ไหนจริงก็เข้ามา ไหนสายขวามีหรือเปล่าอันนั้นนั่นนั่นตรงกลางนั่นไงเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งไปเลยดีกว่าดูซิจะมากี่ตัวด้วยกันหนึ่งตัว เน้นเน้นยิงเข้าไปอู้สองตัวมาจากทางด้านบันไดครับทุกคนมาพร้อมกันเลยไหมสองตัว ยังไงแสบตากันละสี่แสบตากันสี่แล้วก็หนึ่งสองอันนั้นนั่นนั่นจะทุบด้านหลังหรอไม่มีทางหรอกนาแล้วก็ชาร์จจริงไปอย่างนั้นยังไงแสบตานี่เนี่ยเขาหามาด้านหลังอ่ะด้านบนมีอีกแล้วหรอได้มีปัญหาแล้วก็ยิงไปสักหน่อยอู้มาสองตัวสามตัวเนี่ยยังไงครับแล้วก็ยิงเองยิงเข้าไปเอาลืมไปเอายิงเออนั่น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 อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นคิดจะฟาดฉันหรอไม่มีทางหรอกยังไงล่ะเรียบร้อย น่าจะหมดแล้วมั้ง คอเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราไปเก็บกระสุนอะไรให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าใช้ไปเยอะมากคือแมกนัมเหลืออีกแค่เก้านัดอะเอาละเต็มแล้วหนึ่งอันนั้นยังมีอีกอืมถือชะแลงมาเลยเหรอ ไม่มีปัญหาครับ แล้วก็ยิงอย่างนั้นสองตัวรวด เป็นยังไงหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะฟอกไฟมันมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปหาดรราเชลกันดีกว่า ว่าแบบเฮ้ยเราสามารถจ่ายความเย็นไปเรียบร้อยแล้ว เอาละ
But I wish these things would stop blatantly violating the rules of physics in my observatory.
ดูเหมือนได้ทุกสิ่งอย่างแล้ว จะอยากให้นายเห็นนิด นึงว่าแบบนายหยุดความรุนแรงได้ด้วย ซึ่ง มัน
That's just rude.
ขัดกับกฎฟิสิกส์นิดนึง
Are you all right?
I'll live.
เอาล่ะ อย่างนั้นฉันก็มีชีวิต
I'm glad.
อยู่
I'll send the lift down to you.
ดีใจมากอย่างนั้นนี่
I remember our previous encounters very clearly now, but technically,
ฉันจะส่ง ลิฟต์เข้าไปนิดนึง ฉันจำได้ตอน ที่เอ่อ การเผชิญหน้าครั้งแรกเนี่ย ตอน นี้ค่อนข้างเคลียร์
if this really is a loop in time,
ชัดเจนแล้ว แต่ดูเหมือนว่ามันจะ เป็น loop time อย่างที่คิดจริงๆ
we've never met before.
ที่ฉันไม่เคยเจอมา ก่อน
I don't know why our awareness exists, but it's bloody fascinating.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงผ่านมาได้ แต่มันก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา อ่า เข้าไปกันตรงนี้กันนิดนึง เดี๋ยวเราเช็คหน่อยนะครับ
Doctor?
You know, I know physicists who would give fifteen years of their lives for a chance to experience something like this.
ดรครับ ฉันรู้ว่าฉัน เป็นนักฟิสิกส์ที่ใช้เวลามาสิบห้า ปีเนี่ยในการ ทดลองอะไรบางอย่างแล้ว
I'd imagine that being stalked by horrible axe murderers would curb their enthusiasm a little.
ก็ได้โอกาสนั้น เราจินตนาการดูสิถ้า เกิดว่ามีนักฆ่าที่แบบถือขวานมาไล่จามคุณนะคุณจะคิดว่าไง
Really? You've never met hardcore physicists?
เอาล่ะฉันไม่เคยเจอ
I'm glad you're in such good spirits, but
เอ่อ ว่าแบบ นักฟิสิกส์ที่บ้าคลั่งแบบนี้มาก่อน
Signal!
แต่สัญญาณนั้นใช่แล้ว
Yes, it's completed.
มัน
finally.
ส่งมาสัญญาณสำเร็จแล้วล่ะเอาล่ะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำภารกิจ นี้นะ
If all goes well,
ถ้าทุกอย่างไปได้สวย
this should be the last time we go through the loop.
ครั้งนี้เป็น ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ เจอ loop เวลานี้กัน
You know, I just realized that I don't have any memory of what happens after you leave.
รู้หรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าฉันก็ จำความทรงจำอะไรไม่ได้ ที่เกี่ยวข้องว่าถ้า
What does that mean?
เกิดคุณจากไปเป็นยัง
I don't think it means anything.
ไง
If everything goes well,
ก็อาจจะไม่ ได้ไปถึงอะไรบางอย่าง
you just keep going.
แต่ถ้าเกิดทุกอย่าง ไปได้ดีแล้วก็
I don't show up here like this again, no more bad guys.
คุณก็ทำงานของคุณต่อ ไปผมจะไม่ปรากฏอีกต่อไป
Things go back to normal.
และจะไม่มีคนที่ชั่ว ช้าอีกต่อไปก็บอกว่า
Let's hope you're right.
นายจะคิดถูกนะ
I'd love the opportunity to look into this in more detail.
ฉันก็ชอบโอกาสนี้ในการที่จะพิสูจน์ ข้อมูลอะไรบางอย่างที่ชัดเจน
Looks like you've accepted the situation.
ดูเหมือนว่าคุณจะยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
I'm a pragmatist. If this is a delusion, at least my first psychotic episode is anything but boring.
แน่นอนว่าฉันอ่ะใน ทางปฏิบัติเนี่ย ถ้าเกิดมันมีภาพหลอนที่เกิดขึ้นก็ตาม ฉันคิด ว่ามันอาจจะเป็น
Really, Mister Wake, at the end of the day, I'm a scientist.
สภาพทางด้านจิตใจ ก็ได้แต่เป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะมิสเตอร์เวกแต่จบมาในวันนี้
I love mysteries. I love not knowing.
ฉันก็ยังเป็นนัก วิทยาศาสตร์ที่หลงใหลในความลึกลับนั้นอยู่
Whatever else this might be, it's absolutely fascinating.
และแน่นอนว่ามันยังมีเรื่องตื่นเต้นถ้าเกิดว่าฉันสามารถ
I wonder how far this reaches. Is everybody in the world experiencing this?
เอื้อมเข้าไปถึง ความ ลึกลับประมาณนี้
Knows.
ใครจะไปรู้ล่ะ
I think reality is probably pretty fragile right now.
แต่ว่าความเป็นจริงนะ ความจริงเนี่ยมันอาจจะเปราะบางมากกว่านั้นหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าคุณอาจจะแบบกระตือรือร้นกับเรื่องนี้มากๆเลย
Doctor,
เนี่ย
I can see you're very enthusiastic about this.
ด็อกเตอร์ แต่ผมขอบคุณมากเลยที่คุณช่วยเหลือมา
I'd appreciate a bit of discretion.
ตลอดนะ และพิจารณาเกี่ยวกับ เรื่องราวพวกนี้
Are you suggesting that we should suppress this?
มีอะไร แนะนำเกี่ยวกับฉันเพิ่มเติมไหม
No, you can do what you like,
คุณทำในสิ่งที่ คุณต้องการทำเถอะ
but I want you to leave me out of it.
เพราะฉะนั้นปล่อยผมไป แค่นั้นพอ
Surely, with the things you know, the things you've experienced,
แน่นอนแต่สำหรับสิ่งเหล่านั้น
you can replicate any of these results.
สิ่งที่คุณประสบ ความสำเร็จมา คุณสามารถ
We could...
Let me be blunt.
อ่าก๊อปปี้ผลงาน หรือผลลัพธ์มา
If you drag me into this, I'll deny everything.
ต่อได้ขอให้ตรงๆด้วยกันนะ มันลาก ผมเนี่ยลงไปในนรก
I'll lie like my life depended on it.
แล้วผมก็ปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
And writers are damn good liars.
ชีวิตของผมเนี่ยขึ้นอยู่กับมัน และนักเขียนเนี่ยก็เป็นนักโกหกที่ดีด้วย
Word of advice.
เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็
This is things man was not meant to know territory.
คือ คำพูดของพวกเขาอาจจะ เชื่อถือไม่ได้
You get into this,
และนี่เป็นโอกาสที่จะเปิดประตูไปยังโลก
chances are you open up the door to a world of hurt.
ใบใหม่ที่อาจ จะสร้างแต่ความเจ็บปวด
Believe me, I know.
เชื่อเถอะอย่ามาเดินตามผมก็ตาม
See.
อย่าเดินทางตามผมนะ โอเค ประมาณนี้คือจะบอกว่า มันรัวจนแบบแปลแทบไม่ทันนะเอาจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยเออเขาเขียนว่าไง
In a strange way, he feels at ease.
บ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นทางที่ประหลาดก็ตามนะแต่ดูเหมือนว่าเขาจะ
He is armed with his own words, and when the time comes,
รู้สึกอะไรบางอย่าง ในคำพูดของเขาที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ช่วงเวลานี้ได้มาถึงได้เวลาที่จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
they will be enough, or they will not.
หรือพวกเขาอาจจะไม่หยุด
For now, he's content to let the currents take him toward
และตอนนี้ เองเนี่ย เขาจะต้องมุ่งหน้า
the final confrontation.
ไปยังการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายสักทีหนึ่งเอาละรอบนี้ไปที่ภาพโรงฉายโปรเจคเตอร์และเดี๋ยวดูกันต่อว่าจะได้เจออะไรหรือเปล่า คือแบบบางทีอะถ้าทุกคนฟังแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราพูดรัวคือแบบเกมเนี่ยมันพูดรัวมากเลยนะแบบพูดแล้วประโยคยาวแบบ ถ้าแปลทัน นี่เทียบมาเลยอ่ะอีกครั้งหนึ่ง
Once more, we return to the drive-in.
ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมแล้วถ้าเกิด เขาระวังเรื่องอ่า
If he's aware of the absurdity of arming oneself with a few sentences and standing against a power that can pierce time itself,
ประโยชน์ที่ไร้ สาระที่จะมา ป่วนในจิตใจ ของเขาแล้วก็เขาคงจะไม่ ให้มัน
he doesn't show it.
โผล่ตัวอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น
The man has his share of weaknesses,
ครั้งนี้ เขาจะได้เห็นจุดอ่อนของมันและบางครั้ง
perhaps more. Cowardice is not among them.
เขาอาจจะขี้ขลาดกว่าเดิมก็เป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเรายิ่งใกล้ความเป็นจริงมากเท่าไหร่แล้วนะครับนี่คืออ้อมมาลงไฟฟ้าเลยไม่ไปหานี่แล้วนะเซเรนาแล้วนะ <laughs> แกคิดว่าแผนของแกนั้นจะใช้งานได้กันเหรอไม่มีทางหรอกนะมิสเตอร์เวกยังไงดี อ่า นี่แน่ ยังไงครับอ่าฮะ นี่แน่โอเคแล้วก็จากนี้ไปแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นิดนึง ยิงยิง ยิงอย่างนั้น ยังไง โอ้ว้าวโอ้โหเกือบโดนเลื่อยแล้ว เฮ้ยอือหือ ไอตัวนี้อีกแล้ว น้อยน้อยจะชนเหรอเอ้ยอุ้ยโดนชนเนี่ยเต็มเต็มเลย เอาไงดี เนี่ย เฮ้โอ้ยเรียบร้อย ยังไงตรงนู้นน่ะ ยังไงครับนี่นี่ เรียบร้อย เอาละเก็บกระสุนกระสุนอะไรเรียบร้อยก่อนชึบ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  ก็คือ พลุเนี่ยแทบจะหมดแล้วอ่ามีไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นเราสามารถที่จะ ยังไง โอ๊ยลืม ลืมไปว่าไอ้นี่โดนแสงไม่ได้เพราะถ้ามันโดนแสงมันจะ แยกร่างนี่เน่ นี่แน่เอ้ยอย่างอีก โอ้ โอ๊ยเดี๋ยวก่อน มันชักจะเยอะเกินไปแล้วนะแป๊บนึงอุ๊ย โอ๊ย เจ็บโยเจ็บโยอืมเออ ยังไง ยังอีกเอาล่ะ จากนั้นมา เฮ้ย นี่แน่โอเค แล้วก็ยิงเข้าไป เอ้ยจบไหม อย่ารอบนี้จะไม่พลาด โอเค checkpoint เสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เอาละ เดี๋ยวเราไปฟื้นฟูพลังงานไฟฟ้าให้มันจ่ายไฟได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละดูซิว่ารอบนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างอืมต้องเดินอ้อมไปมาปะรอบที่แล้วมันเดินอ้อมไหม จำไม่ได้ ลืม แค่ไม่ได้เล่นแป๊บเดียวอะจำไม่ได้แล้วหนึ่งแล้วก็เปิดกล่องก่อนแล้วก็เอากระสุนมานะครับทีนี้ดูไฟด้านบนนิดนึงอ่าให้เปิดด้านนี้ด้านเดียว ชืบ ปิ้งปองเรียบร้อย ดูสิ ไฟมาแล้ว แล้วใครจะปรากฏตัวออกมาหรือเปล่ารอบนี้ ไม่น่ามี เอาละไปที่ตึกฉายภาพนี่เลยดีกว่าโปรเจคเตอร์โอเค รอดแล้วนะอุ้ยโดนเต็มเต็มโอ้ยเต็มเต็มเอาอีกแล้ว ไม่เคยจะหลบได้สักทีเลย เอาละ อุ้ยอ่า ยังไง โอ้โห มากันเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่ไหวแล้วอืมจบ จบไหมไอ้เนี่ย อี อุ้ย ยิงเฮ้ยอุ้ยอืม ยังไงครับ ระเบิดสักทีหนึ่งจบ game over แค่นั้นไม่ต้องมาหาฉันละทีนี้เราจะไปตึกฉายโปรเจคเตอร์ซึ่ง ก็คือกลับไปทางเดิมไปแหละกลับไปทางนี้แหละที่โดนไฟฟ้าช็อตมาเนี่ยนี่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 ช็อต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 ไม่โดนหรอกรอบเนี้ยไม่พลาดแล้ว แล้วก็อับไปเรื่อยๆทางนี้ทางเดิม เพิ่มเติมคือ นี่ นี่ครับ อ่ะนั่นแน่ อันแน่ แม่ ยังไง ไม่ฉันไปเหรอ คิดเหรออ้าวยังไงแกไม่มีทางออกไปจากที่หรอกเวกไม่มีทางและไม่ต้องกังวลเลยฉันจะดูแลภรรยากับชีวิตของแกเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ดูเหมือนว่าแกจะกังวลมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะแล้วยังไงเรียกพวกมาเหรอไหนดูซิโอ้ตัวใบเลื่อยมากี่ตัวสองตัวทุกคนมาสองตัวแบบนี้แล้วยังไงดีเอาละปาระเบิดไปสักหน่อยดีไหมสักหน่อยหนึ่งไหม เพื่อให้มันแสบตาอย่างนั้นแหละแล้วก็ยิงเข้าไปหนึ่งช็อตยิงเข้าไปหลบอุ้ยหลบได้ หลบได้อยู่หรอกนะแล้วก็ยิงเข้าไปมันต้องกำจัดสักตัวหนึ่งก่อนอุ้ยโอ๊ยโดนโอ้ยตัวเกือบไปแล้ว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาละปาระเบิดอีกนิดนึงเฮ้ยเน่จะเอาเคียวมาฟาดเหรออืมยังไงยิงหลังหักซะเลยแล้วยังไงครับยังไงโอ้หลบได้นะหลบได้หลบได้ ซ้ายเต็มเต็มไหมล่ะ เยี่ย จบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนไปวิ่งกันไปต่อคือจะบอกว่า ทำไมเพลงลิขสิทธิ์มันเล่นรัวมากเลยนะคือต้องบอกว่าใครเล่นเกมนี้เนี่ยทำใจนิดนึงนะ เพลงลิขสิทธิ์คือแบบ ติดมาหนักมากอุ๊ย อะไรอะ โอ้โอ้ my god โอ้ เกือบไปแล้ว
Think you're doing, but I'll send you right back to the beginning.
ฉันไม่รู้นะ ว่านายกำลังทำอะไรแต่ฉันจะส่งนายกลับไปที่ที่นายควรจะต้องไปแล้วล่ะโอ้ my god นี่แน่ โอ๊ยอือหือ อ่ะระเบิดสักทีหนึ่งเออ ยังไงเอ้ยจบ นี่แน่ ยังไง เดี๋ยวก็ยิงนี่แล้วก็ ยิงอุ้ยอือหือจ้วงเหรอจ้วงงั้นเหรอ จ้วงเก่งนะเราเนี่ย เอาละทีนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนั้นนิดนึงอ่า
What? You think whatever it is you're gonna do is gonna make a difference?
อะไรเนี่ย สิ่งที่แกทำนั้นมันจะสร้างความแตกต่างมากกว่าเดิมกันเหรอ
This'll end up just like before!
เดี๋ยวนั้นมันก็จะจบเหมือนแบบเดิมมาแหละที่แกเคยเจอมาก่อน อืม งั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวก็รู้กันตอนนี้แหละ เจ้าเอ่อ มิสเตอร์สแครช ลืมชื่อเลย เอาละทีนี้ เดี๋ยวเราต้องมานั่งดูกันว่าแบบมันจะมีป้อมตรงไหนเพิ่ม โอ้ my god นี่จบ อ่า อันไง เจอแล้ว แล้วก็ฉายเข้าไป โอ้โห เฮ้ย นี่แน่ ใส่แบตเตอรี่นิดนึงชวบชวบโอ๊ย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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวเอ้ย จบ โอ้โอ๊ยหืม รอบนี้ไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวก่อน หนึ่ง เฮ้ย นี่แน่ ยังไงดี โอเค อย่างนั้น อืม จบปืน flare ง่ายไหม ง่ายไหมง่ายไหม เอาละ โอเค แล้วก็ โอ้ย เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้อีกตรงหนึ่ง ด้านหลัง เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม แล้วก็ยิงเข้าไป แบบนี้ เอ้า ยังไงครับ เรียบร้อย ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ my god แสดงว่ามันมีอีกที่หนึ่งงั้นเดี๋ยววิ่งหาแป๊บ นี่แน่ยิงเข้าไป อย่างนั้น เอ้ย จบ เรียบร้อย ยังไงดี ตรงนั้นอีก นี่แน่ เอาละ ก็ โอ้โห ชึบ นี่แน่อืม ยังไง เจ็บไหม เจ็บแน่นอน โอเค ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะต้องมาจบเรื่องราวตรงนี้กันสักทีหนึ่ง ดูซิว่ามันจะจบได้ไหม หวังว่านะจะจบได้ เอาละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้ก่อน ปิ้งปอง
Again, the Champion of Light enters the final trap.
อีกครั้ง หนึ่ง เอาละแชมเปี้ยนแสงสว่างนั้นเข้าสู่กับดักชิ้นสุดท้ายแล้ว
The new reality is almost here.
และความจริงใหม่นั้นก็ใกล้จะเกิดถึงแล้ว
All he needs to do is change the details of the scene,
สิ่งที่เขา ต้องทำนะคือ ต้องเปลี่ยนรายละเอียดของฉากนี้นิดนึง เพราะฉะนั้น
push it past the breaking point,
ต้องหาจุด ที่มันเหมาะสม ว่าแบบฉากไหนที่มันขาดไป
and the rest will snap into place.
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่าถ้าเรียงนะ ค่ำคืนสุดท้ายก็คือตรงนี้ นี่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 ไม่ใช่ช่วงค่ำคืนก่อนที่แบบอ่า ดวงตะวันจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบช่วงตีหนึ่งตีสองอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้ก็เป็น August เหมือนเดิมช่วง summer ส่วนที่สามก็หมุนแผ่นโปสเตอร์ตรงนี้ครับ ชึบ flip ไป ทีนี้สิ่งที่เพิ่มมาคือฟิล์มของอลิสเนี่ยจะต้องอยู่ที่เอ่อตรงโปรเจคเตอร์นั่นเอง แล้วก็อ่ะหมุน แล้วก็หมุน ฟิล์มโปรเจคเตอร์ของอลิสหรอ อันนี้หรอ ใช่ไหมหยิบได้อันเดียว แล้วหลังจากนั้น เราก็จะเอาไปฉายตรงนี้แหละ ไหนดูซิ อัดได้หรือเปล่า ให้ได้เถอะนะ ขอร้อง ขอร้องล่ะ ได้เถอะ ใช่ไหม ไม่มีเงาประกายออกมาแล้ว น่าจะปลอดภัยแล้วหรือเปล่า
Oh, come on, buddy.
โอ้ไม่เอาหนาคู่หู
Why don't you...
ทำไมถึงต้องทำอะไรแบบนี้ เฮ้ย
What?
นั่นมันอะไร นี่มันอะไรกัน นี่มัน ไม่ ไม่ นี่แกทำอะไรข้า ก็จบลูปของแกไงล่ะเจ้ามิสเตอร์สคราช แกไม่ควรจะทำแบบนี้ มันจะพลาดทุกสิ่งทุกอย่างที่แก อยากจะได้ และแกจะไม่ได้มันอีกเลย และนี่คือตาของฉัน นี่คือชีวิตของฉัน มันชีวิตของฉันทั้งหมดเลย bye bye มิสเตอร์สคราช อ๋อ ในฉากนี้หรือเปล่า เออแล้วเปลี่ยนเป็นชุด Alan Wake แล้ว
Alan?
อลัน
Is it, is it really you?
นั่น คุณจริงๆเหรอ
It's really me.
ใช่ ผมเองครับ
How?
ได้อย่างไรกัน โอ้ ในสุดก็ได้เจอกันแล้ว ฉันรักคุณเหลือเกิน ผม ผมก็รักคุณเช่นกัน
A woman, a man,
ผู้หญิงและผู้ชายคู่รักกันได้จากกัน
two lovers,
มาเวลานาน
held apart for far too long,
และแสงสว่างแห่ง ลูกอรุณนั้น
enveloped in the light of a glorious dawn.
ได้เฉิดฉายครั้งหนึ่ง และในที่สุด เขาก็ได้
They both feel it.
กลับบ้าน
He's home at last. Are these actual events
ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจริงนั้น
or merely a dream,
มันเป็นความฝันหรือเปล่า
a memory,
หรือความทรงจำ
or a glimpse of what is to come?
หรือเป็นแสงประกายเล็กๆที่มันกำลังจะมาถึง
One thing is certain.
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังแน่นอนคือ
This scene takes place in another time
ฉากที่ถ่ายนั้น มันเป็นคนละสถานที่ที่ต่างที่ต่างเวลาที่ห่างไกล
and another place, far, far away
ห่างไกลมากๆจากไนท์สปริง
from Night Springs.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเกม Alan Wake American Nightmare ก็ถ้าเกิดให้สรุปเร็วๆก็คือ มันเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคแรกประมาณ สอง ปี นั่นเอง สอง ปีในเกม Alan Wake ภาคที่หนึ่งเนาะก็จะเห็นได้ว่า Alan Wake เนี่ยพยายามที่จะหาทางจะกลับมาบนโลกแห่งความเป็นจริงแหละ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ The Dark Place เองเนี่ยก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ทุกคนจำ Mister Scratch ตอนที่เจอภาคแรกใช่ปะเขายังแบบดูอ่อนแออยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าภาคนี้เนี่ย ดูจะมีพละกำลังที่แข็งแรงมากขึ้น ซึ่งเข้าใจว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตจริง นั่นเองเขาก็เลยแบบพยายามขัดขวางไม่ให้ Alan Wake เนี่ยเขาปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้ แต่ส่วนของ Alan Wake ตัวจริงเนี่ยก็พยายามจะทำไงก็ได้ให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องหยุด loop นรกอันนี้สักที แล้วก็พยายามที่จะแบบสื่อสารไปยังคนที่เขาคิดว่าน่าจะรู้ว่าแบบเอ้ย Alan Wake ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งก็คืออลิสกับแบร์รี่นั่นเองนะครับ แต่ว่าทีนี้ ด้วยความที่เขาอยู่ในสถานที่ความมืดมิดตรงเนี้ยไม่รู้ไงว่าจะต้องสื่อสารไงก็เลยคิดว่า เอ่อช่องทางที่น่าจะสื่อสารได้เขาก็เลยแบบเหมือนน่าจะต้องเขียนเรื่องราว แล้วก็ส่งสัญญาณอะไรบางอย่างผ่าน เขาเข้าใจว่าน่าจะผ่าน สัญญาณที่ส่งไปยังบนโลกมันน่าจะมีจุดที่เชื่อมโยงกันได้แหละ ก็เลยเดาว่าเดาอันนี้เดาเอานะ ว่าอาจจะใช้รายการ Night Spring เป็นตัวส่งสัญญาณหรือเปล่านี้คือแค่คิดเอาไว้เฉยว่ามันจะเป็นจริงไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะก็สำหรับในส่วนของภาคนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อย่างไรก็ตามที่เรามาได้ภาคนี้เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยว Alan Wake ภาคสองเนี่ยมันจะมาแล้วล่ะ น่าจะเดือนตุลามั้ง เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับรู้ต่อว่าเฮ้ยแล้วเห็นภาคหนึ่งกับภาค American Nightmare มาขนาดนี้แล้วเนี่ยภาคสองเนี่ยตัวของ Alan Wake เนี่ยเขาจะสามารถไปเจอกับเพื่อนของเขากับภรรยาของเขาได้หรือเปล่าไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเกมนี้มาตลอดด้วยนะครับ อุ้ย อู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อะไรกัน อ่ะ เดี๋ยวบอกว่าสัญญาณโทรทัศน์เมื่อกี้ เป็นข้อความที่แบเอ่อ Alan Wake จะสื่อสารกับแบร์รี่หรือเปล่า แต่แบร์รี่หลับ